สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ตาหนวดยายหน็อก Channel ทุกคนนะครับ มื้อนี้ตาหนวด มาตรวจไวรัสตับอักเสบบี หมอนัดนะครับ ขับรถออกจาก มอไซค์มาจอดไปบ้านม่วงเนาะครับเนาะ จากหน้ามาหาบ้านม่วงสามกิโลขี่มอไซค์มากับยายหน็อก ก็นั่งรถตู้มา ตอนนี้ก็สินั่งรถตู้กลับแล้วครับเพราะว่าหมอตรวจแล้วหมอใหญ่บ่อยู่
โอ้
ก็เลยได้ตรวจบ่แล้วซั่นดอก
โอ้ โอ้ ผ่าได้จักมื้อนี่จั่งได้ขับรถมอเตอร์ไซค์มาคือแข็งแรงแท้ตา
พามาได้สองอาทิตย์พี่น้อง
อืม สองอาทิตย์ได้ขับรถมามันจำเป็นเนาะจ้ะเนาะ
อ่า จำเป็นที่มันบ่มีผู้ใดขับให้
เพราะว่าตาเพิ่นก็บ่ได้เป็นโรคร้ายแรงหยัง เราแต่ก่อนเราเข้าใจว่า
อืม
ตาเพิ่นเป็นมะเร็งใน ตับ มันก็เป็นอยู่แต่ว่าเพิ่นตัดออกแล้วว่าหมอใหญ่อาจารย์หมอเลยนะจ้ะ เพิ่นว่าบ่มีแล้วตัดออกคือหาย เพราะว่ามันสงสัยมันสิเป็นระยะแรกบ่จักเนาะจ้ะเนาะ ก็เป็นโชคดีของตาแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของตาทุกคนเนาะที่ให้กำลังใจ ตาหนวดยายหน็อก มีกำลังใจขึ้นหลายแม้นสิเป็นอิหยังเราก็ต้องสู้เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นลิขิตให้เราเป็นจั่งใดเราก็ต้องเป็นเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆที่ให้กำลังใจตากับยายเนาะจ้ะเนาะ อาตา
ตอนนี้นั่งรถตู้อยู่พี่น้องนั่งรถตู้ถ้ารถตู้สิออกบ่ายโมง
ตา
เที่ยงครึ่งตอนนี้นั่งถ่ายอีกสามสิบนาทีจักสิออกยามใด เอาไว้ไปฮอดบ้านจั่งค่อยพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
จั่งพ้อกัน จ้า เป็นใดมาฮอดบ้านตา
นอนก่อนพักผ่อน
ตาพักผ่อนมาฮอดบ้าน
ไปนั่งอยู่โรงพยาบาลครึ่งมื้อพุ่นเนาะ
โอ้ย
เพิ่นเมื่อยหลายก็เลยมานอนมาฮอดบ้านเลยมานอนพักผ่อนพี่น้อง ว่าแล้วผู้เฒ่าอายุหลายไปแล้ว นั่งก็บ่ได้ดอกอาจจะเมื่อย ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชม ของตาหนวดยายหน็อก Channel กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่พี่น้อง ขอแรงใจจากทุกท่าน ขอบพระคุณหลายๆครับ
มื้อ บ่แม่นหมอนัดมื้อใดอีก
หมอนัดวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมอีกครับ
ฟัง ไอ้ เจาะเลือดอีกบ่จ้า
เจาะเลือดไปเจาะเลือดอีกวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคม
หลังจากที่เนื้องอกเราก็ผ่านไปด้วยดี แต่ว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องเลือด คือ เพิ่นย้านมันเป็นหยังล่ะจ๊ะ
ไวรัสตับอักเสบนี่ล่ะ
ย้านไวรัสตับอักเสบบีจ้ะเพราะว่าตาเพิ่นว่าเพิ่นมีประวัติกินยาอยู่แต่ปีหกสาม
อ่า
เอ๊ย หกสองพู้น ตาขาดเพิ่นว่า แต่ที่จริงตาเลาว่าบ่แม่น แต่กี้ ตาเลาเป็น ไอ้ ไขมันหุ้มตับซื่อซื่อ บัดห่านี้เพิ่นมันคือมีประวัติว่าจั่งซั้นบุว่าตาบ่กินยามาแต่ปีหกสองว่าซั้น โอ๊ย บ่แม่นนะ บ่เคยได้เป็นโรคแนวนี้จักเทื่อเลาเลยว่า แต่ว่าประวัติเพิ่นมีอยู่หั้นหรือตาเลาอาจสิลืมก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ เอาจั่งมาค่อยให้กำลังใจตาอีก อะ ตา
ขอบคุณครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะคลิปนี้ก็มี อั่น เรื่องเว้าให้ฟังเท่านี้เนาะค่ะเนาะ มีข่าวคืบหน้าต่อก็ประมาณเดี๋ยวห่าตาแข็งแรงอาจสิมีคลิป ใหม่ใหม่ที่เพิ่นสร้างบ้าน ตาขับรถแข็งแรงยายก็สิพาเมือ เดี๋ยวสิเบื่อเรื่องนี้เนาะจ้ะบ่แม่นเรื่องดอก ชีวิตส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว ถ้าตาแข็งแรงขับรถเมือว่าบ้านในหมู่บ้านได้เดี๋ยวตาสิไปลงอันใหม่ให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ